ผิดคนหรือว่าเอ้ยอย่าทำเอ้ยอย่าทำเลยเสียไม่ทำเลยเสีย น้อง
อีเธอเตะ
ทำแบบนี้ พี่สามารถ เรียกค่าเสียหายได้เลยนะทำกับเสียแบบเนี้ยเสียไม่สมยอม
เสียค่ะ
ยังรับเสียได้อยู่หรือเปล่าเสียเหลือแค่นี้แล้ว
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
รับไม่ได้ค่ะ ตั้งแต่เสียบาทเดียวแล้วค่ะ
รับได้
ไปดูดิมีคนอยู่ไหมเออได้ไงเต้นข้างบนได้ไง จอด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 ขอช็อปด้วยนะ นี่แม่งตายหมู่นะไม่เกี่ยวนะ ขอบคุณครับผม เฮ้ย โอ้ยนี่มันแก๊งสาวนี่หว่า
เสียค่ะ
เสียไปจกสายไฟมามีประมาณ 3,000 เส้นอ่ะตอนเนี้ย
ทำไมเสียเป็นกรรมกรล่ะก็
ไม่รู้จะทำยังไงดีสายไฟมีอยู่ 4-5,000 เส้น
ทำไมเสียเป็นแรงงานล่ะคะ
ฮะ
เสียบาทเดียวหรือเปล่า
จำได้ไงอ่ะผิดคนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเซลฟี่กับสาวๆดีกว่า
เสียบาทเดียว
ใครวะ
ไอ้โคร้อยได้ไหมไอ้ โคร้อยได้ไหม
ใครหัวเราะเรื่องอะไร
เอ้ยมึงแข่งเพื่อนกูได้ไงเนี่ย
หรือว่าเราต้องขึ้นไปชั้นสอง
กูใหญ่มากเลย
อะไร
ประมาณ29 รัดยางได้ไหม
ได้อยู่
เพื่อน
วัดกันหน่อย
หน้าคุ้นๆนะพี่หน้า
โอ้ย
อย่าตีกันเลยครับ
เพื่อน
อย่าตีกันนะครับ
คุณนะพี่ โดนพี่หน้าคุณนะ
ทำไม
ดูกูดี
โอ้ย
เสียบาทเดียว ทำไมเสียละใส่รองเท้าแตะล่ะคะ
350,000
เสียเงิน
วิมามา ดูเขาทำ
โลโลโล
อีเธอเตะเลยอีเธอ
เฮ้ยเสียกดอะไรไม่รู้อ้ายเสียตก
โน่ครับ
พี่เตอร์ไม่ช่วยเลยพี่เตอร์
เสียตก เสียไป
ได้ไหม
เสียไปไหนไม่รู้ มันชอบบั๊กอะเกมนี้อะ บั๊กอีกแล้วเอ้ยอย่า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 เอ้ยเสียตก
อะไรนะ
ถ่ายรูปกันดีกว่าครับผมว่า
ป้าคุยกับใครอ่ะ
เอาไปให้พี่
คุยกับไอ้หัวร้านเนี่ย
ใช่
นี่ไอ้หัวรถมันนี่ก่อนดิ
ใครเรียกนะ
พี่ต้นบอกสาม
นี่ก่อนดิรถ
คนไหนเรียกเรา
เนี่ยกูเรียกเนี่ยมานี่ก่อนดิ
คนไหนเรียกเรา
เนี่ยกูเนี่ยมาดิ
กับคนไหนแล้วจะไปรู้ได้ไงล่ะ
ชูมือเนี่ยครับ
อ้าวไปไงครับนี่
ชิงความเป็นเสียเหรอ
มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
วัดความเป็น
อะไรล่ะ
มานี่ดิ
วัดความเป็นเสีย
มึงปล้นสายไฟกูรู้ป่ะเนี่ย
เสีย number one
กูไม่ได้ใส่ช็อปนะมึงปล้นกูแจ้งนะ
ไอ้กูมีแผนอะไรมึง กูจะกดอันเนี้ยกดอันนี้แล้วมึงให้มึงไปกดไว้ให้ตรงมันนะ
กดอะไรนะ
ตรงผู้หญิงอะกดไว้
กด Y
เออ
มันจะเป็นอะไร
เนี่ยขึ้นไว้เห็นไหมขึ้นไหมไปกดดิ
เออ
เฮ้ยกดเฮียกูแล้วไปกดผู้หญิงดิเฮียไปวิ่งไปกดผู้หญิงดิ ไหนพี่เข้าไปกดผู้หญิงเอาไม่กูกดทำเหี้ยอะไรมึงกดไอ้สัตว์
เออโอเคโอเคได้ได้
กดตรงผู้หญิงอยู่
เฮ้ย
ทิ้งกูไปไหนเนี่ยเพื่อน
รอถ่ายรูปรอถ่ายรูป
ไปดิไปดิวิ่งไปดิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดูทวิตแป๊บหนึ่ง โอ้เสียมาแล้วครับเสียมาแล้วครับ
เสียคะหนูขอตังค์ได้ไหม
โอ้ได้เลยครับเสีย
เข้ามานะเล่น
เสีย
เอาบาทเดียวนะ
โอ้ยเงินเดือนเสียเยอะ
หนูขอเงินได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
มีเยอะเท่าไหร่
2 บาท
ฮะ
2 บาทก็ไม่ไหวนะ
ยังติดรถเขามาอยู่เลยโล้นบอกทำรวย
ผิดคนด้วยว่าเอ้ยอย่าทำเอ้ยอย่าทำเลยเสียไม่ทำเลยเสียน้อง
อีเธอเตะ
ทำแบบนี้พี่สามารถเรียกค่าเสียหายได้เลยนะทำกับเสียแบบเนี้ยเสียไม่สมยอม
เสียหายใครเสียหายกูต่างหากที่เสียหาย
ทำกับแบบนี้กับเสียเรียกค่าเสียหายเลยนะเนี่ยทำแบบนี้ก็เสียได้ไงเนี่ย
จัดการเพื่อจัดการ
คือแล้วผลักเสียทำไมทำแบบนี้ก็เสียได้ไงเนี่ยคือมึงชุบกูด้วยนะมึงทำกูด้วยกว่ากูจะมาโรงเรียนนี้ได้ไหมคน
ที่เวนเปิดตังค์
ต้องขอปูนสายไฟได้ป่ะเสีย
ฮะ
ปูนสายไฟยังมีปูนสามสายไฟ6 เส้นอ่ะ
ไอ้น้องมีกีหรือเปล่าล่ะถ้าไม่มีกีก็อย่าคุยกับเสียน้อง
แต่ของเมียนี่นะของเมียนี่นะ
อย่าทำนักเลงดิคนเขาโอ้เดี๋ยวไอ้นี่บังดิไปหาน้องเสื้อชมพูกัน
เราเศร้าอ่ะ
เฮ้ยบังไปหาน้องเสื้อชมพูกันน้องเสื้อชมพูลูกเสือจะเป็นอะไรไม่รู้ละ
ฮัลโหลพี่โรนหัวก็โกนอารมณ์ได้ไงน่ะ
หัวอย่าไปเดินเบียดกันดิอย่าเดินเบียดดิ
พี่คะให้หน่อยนะคะ
อย่าเต้น
บูโน่โดนค่าจุดไปเท่าไหร่
300,000
เดี๋ยวพี่ให้150,000นะช่วยออก
อ่ะไม่เป็นไรพี่ต้น
พี่ค่ะ
ครับผม
เขาต่อละ300,000นะ
พี่อาจจะคิด
บอกหน่อยบอกหน่อย
ขอโทษค่ะพี่
โอ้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 อะไรเนี่ย
จะแตก
มันกดยกเลิกอีโมยังไงวะ
ไอ้นี่หัวบางไงเขาถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย
โล้นกดยกเลิกหัว
ลูคัดมันแหละลูคัดมันแหละ
ลูกค้าหัวจะแตก
ไปอินแล้วไปเปิดไป
ฮัลโหลครับมันกด
หวานไปมาแล้วบอกไปเปิด
กด X ค่ะ
โดนลุมด่าเหรอ
ไปเปิดมาแล้ว
โดนลุมด่าปะ
เหลืออะไร
มันลองหน่อย
โอ้ย
ขายเขาตาย
ผมกดผิดกดผิดกดผิด
ไหมคะเสีย
เมื่อวานโดนลุมบัฟอะลูกขายแบบ
เสียได้ยินข่าวว่าเสียขายน้ำยาปลูกผมเหรอคะ
ว้าย
บูลลี่แรงมากเลยครับ
ไม่หนูจะซื้อมาใช้ไง
เดี๋ยวเสียจะทำอะไรให้ดู เดี๋ยวดูหน้าอกเสียนะ เสียขาแล้วอ่ะ
ตาบอดค่ะตาบอด
ตาบอด
เสียถอดไม่ได้คืออะไร
เสียไรขนนะคะเนี่ย
ไรขนที่ไหนแล้วใส่แว่นด้วยวะ
เลเซอร์กังนำแวบมา
เสียไม่เหลือแล้วตอนนี้
เสียไปทำอะไรมาทำไมหมดตัวคะ
ยังรับเสียได้อยู่หรือเปล่าเสียเหลือแค่นี้แล้ว
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
รับไม่ได้ค่ะเสียตั้งแต่เสียบาทเดียวแล้วค่ะ
รับได้
พูดแบบนี้ก็เสียได้ไงเนี่ย มาถ่ายรูปกับเสียดีกว่าขอถ่ายรูปด้วยคนนะครับ
ไม่ค่ะเสียไป
ค่าถ่ายรูป 1M ค่ะ
โอ้ได้เลยงั้นเดี๋ยวน้องกดรับพี่ก่อนนะ พี่ขอถ่ายแบบ feel แฟนอะ
เอาพี่แฟน
กดรับเลย
ไม่ค่ะ
ได้หรือเปล่าครับ
ต้องให้ 1M ก่อน
ต้องให้ลองให้พี่ชมพูเสื้อชมพูดูดิ
โอ้ยน้องเสื้อชมพู
ตั้งหลายคนเลยแม่หรอ
ใช่ค่ะ
น้องเสื้อชมพูเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูป feel แฟนหน่อยอะ
พี่แฟน
ไม่งั้นเสียโอนก่อนงั้นเสียโอนก่อนครึ่งหนึ่ง
โอนจริงเหรอ
ใช่ค่ะเสีย
เสียไม่มีตังค์มันติดรถเขามาอยู่เลย
จำผิดคนแล้วจำผิดคนแล้ว
ไม่เขาอาจจะเรียกโบก็ได้
น้องเชื่อ
ไอ้เหี้ยพี่โล้นอีกแล้ววะตัวตึงซูซูนี่หว่ายึดเป็ด
ดีใจมากเสียให้10 บาท
เออเดี๋ยวดิถ่ายรูป feel แฟนหน่อยดิ
ไม่เป็นไรค่ะเสียเดี๋ยวหนูเอา
ถ่ายรูปที่สวนสัตว์ยังแพงกว่านี้เลยค่ะเสีย ถ่ายคู่นกแก้วแล้วคุณตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเสียโล้นซูซูรันยึดเท่
เสียมันขี้งกอ่ะมันปวดรวยแต่มันแบบให้เลยอ่ะ
งั้นเสียขอมอบท่านี้ให้กับน้องๆแล้วกัน
เขาเน้นทั่วถึงอ่ะดูดิ
เสียมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ทุกอย่างชอบเลยเหี้ยเสียเอ้ย
ระวังกระดูก
เดี๋ยวผมมอบท่านี้ให้เสีย
เอาท่าเต้นมากูมอบให้1,000มาเสียมา
เป็นใครทักกูมา
ทำไมทำแบบนี้เลยทำแบบนี้ก็ผมไม่
ท่าเต้นจัดเลยมาผมให้1,000 ว่ะ
ไม่เป็นไรนะเธอเมามาดูดเลือดที่ห้องเราได้นะ
เดี๋ยวหา
เธอเมามาดูดเลือดที่ห้องเราได้นะ
เอาเสียผมให้แล้ว1,000เสียท่าเต้นไม่โคตรเล้าอ่ะ
เธอเมามาดูดเลือดที่ห้องเราไหมเธอ
จริงหรือเปล่าตังขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน
ได้เหรอคะลูกค้า
เดี๋ยวถือผิดอย่าไปถือ
หมายถึงคนหมายถึงสาวคนนี้
เสียผมให้ท่านี้กับเสีย
เขาไม่ได้มาดูดเลือดเลย
มันมีระเบิดขายแบบว่าเซิร์ฟนี้
เธอมาเอาที่ห้องเราได้นะเรามีเป็น10 เล่มอ่ะเธออยากได้เล่มไหน
เนี่ยผมให้ท่านี้กับเสียเลยเนี่ยคนเดียวเลยเฉพาะ
ฮัลโหลเธอ
เสียแล้วพ่อ
คนไหนคือเสีย
เสีย
หัวโล้นๆเนี่ย
เฮ้ยเปาไว้แฮปมา
หน้าตบเนี่ยเสียหัวเสียหน้าตบพูดหน้าตบอ่ะ
เดี๋ยวไปร้านปลูกผมกัน
เปาไอแฮปคือใคร
ฮัลโหลอันนี้นัวอะไรกันเหรอครับ
กลัวจะจำเสียไม่ได้อ่ะ
เนี่ย นัวเนี่ยพี่เนี่ยพี่เห็นปะนัวเนี่ยนัวเนี่ย
ยุ่งอีกอะกูถามมีคนไอ้เหี้ยยุ่งอีกอะ ฮัลโหลฮัลโหลเธอ
จากลำโพงดูด
ว่าไงคะ
เฮ้ยมันเต้นท่าไหนอะ
เปิดเพลงให้มันร้อนๆหน่อยดิครับ เอ๊ะอะไรขาวๆอะ
ฮะ
อะไรขาว
หัวมึงเปล่าโล้นๆอะ
อะไรขาวๆอะเนี่ย
โอ้ขอโทษค่ะเสียยิงผิดยิงผิดขอโทษค่ะ หนูยิงผิดขอโทษนะคะ
หักตายนะน่าหล่นลงไป
ฮัลโหลเธอทำไมเธอเอวผิวจังครับ
เจ็บท้องอะเสียเจ็บท้องแล้ว
เหมือนพี่กุ๊กกี้อยู่ใต้ดินนะพี่
ทำปืนบอกอะไรไม่โคตร
ผิวกันจังครับเนี่ย
ไม่โคตรนานเลยปืนบอกอะไร
ทำไมเอวผิวกันจังครับ
อ้าวโอเคเด้งเข้ามาแล้ว
รับงาน
พี่โล้นพี่โล้นของพี่คนไหนเนี่ยพี่เกาคนไหนนะพี่โล้น
ของพี่เหรอ พอดีพี่เป็นคนดีอะพี่ทำไม่ลงหรอกครับ เรื่องแบบนี้
โอ้โห
โอ้โหพี่โล้นเวอร์ไปพี่
พี่โลนซี่กับลำโพงทำไมคะ
อ่ะจริงดิ เอ้ยมึงชุบกูด้วยนะมึงชุบกูด้วยนะ
ฮัลโหล
กูมาไกลนะ
ติดรถเข้ามา
พี่แค่มาใหม่แค่ขับรถมาใหม่ไม่เป็นไรหรอก
รถกูก็ไม่มี กูติดรถเข้ามา
ใจสู้นะเว้ย
เดี๋ยวทำท่าไม่ดีผมว่าน่าจะแทงอีกรอบนั้นเดี๋ยว
เสียมันมาทุกคืนเลยเหรอวะเนี่ย
มาทุกวัน
โอ้ของจริงเพื่อน
เสียคนนี้มีแฟนแล้วนะพี่
เสีย
เสียคนนี้ไม่เสียนะ
เหรอคะคนเต้นข้างๆอ่ะ
คนนี้มีแฟนแล้วนะเสีย
ฮัลโหลเสี่ยวหนูอยากได้ติปบ้างครับ
คนไหน
จอขาวอ่ะ
เสี่ยว
ไม่ได้
คนนี้มีแฟนแล้วนะเสียคนนี้มีแฟน
เมื่อกี้ไปปล้นสายไฟมา
แล้วนะเสีย
อยากได้ติปอะเสีย
เมื่อกี้ไปเอาสายไฟมา
เสียให้ติ๊บเลยค่ะเสีย
เสียเราขอติปหน่อยเสียเนี่ยเบอร์9อ่ะ
เสียงผู้ชายไม่ต้องมาขอครับ
เอาไอ้เหี้ย
แอปแอปหน่อยเร็วแอปแอป
เอาเสียงหลุดเหรอวะเอาไอ้เหี้ยเสียงหลุดควย
เสียงผู้ชายไม่ต้องมาขอเสียนะ
เหี้ยหัวก็โกนอารมณ์ได้ไง
ไม่ได้อะจอขาวแต่ซีจำเบอร์ได้
เพิ่งไปปล้นสายไฟมาได้2,000เส้นนะครับ อยากไป
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
คนละ
ขอลองหน่อยขอ
2,000เส้นเลยเสีย ในตัวเขาเก็บได้20
ในตัวมีในตัวมี6เส้นอ่ะเมื่อกี้บนหัว
จริงเหรอ
มีปูน3สายไฟ6เส้น
โอ้โหเสียไปปล้นปูนมาจนหัวโล้นเลยเหรอ
โดนปูนกัดหัวมั้ง
ฮัลโหลเสียขอตังค์นะครับ
ไม่มีกี้มาขอเสียเนาะไม่มีกี้มาขอเสียน้อง
เสียผมขอตังค์หน่อยเสีย
ถึงมีเสียเขาก็ไม่ให้
เอาหัวมาถูไข่ผมหน่อยดิเสีย
เอ้ยได้ที่ไหนแล้ว
เอาหัว
เต้นกับสาวหน่อยเต้นให้มันเข้ากับเพลงหน่อยดีวะ
เอากูอยากเต้นท่านี้อ่ะ
ทำไมโรคจิตจังเลยครับโอ๊ยรับไม่ได้อะครับ
พี่เต้นท่าอะไรของพี่เนี่ย
ผมมาโรงเรียนนี้แล้วทำไมเจอแต่คนหื่นวะ
กูมาไกลได้นะ
เขาติดรถมานะ
เสียอะไรจะกลับบ้านวะเสีย
เสียผมมาตามแล้วเนี่ยเสียผมมาตามแล้ว
เดี๋ยวไปอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปอินต่อ เพราะว่าตอนกลางวันไปอินมา
เสีย
เดี๋ยวพี่มาใหม่นะน้อง เดี๋ยวพี่เปก่อนไปพี่เปก่อน
โอ้ยหนูขอครับหนูขอด้วยหนูขอด้วย
คนไหนวะ คนไหนเต้นถูกใจวะ อุ้ยเบอร์3เต้นถูกไอ้ยกางเกงชมพู
เต้นนะผมเต้นนะผมเต้นนะ
กางเกงชมพูเต้นถูกใจ
พี่อ่านไม่ได้อะพี่อยากอ่าน
ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนล้อมเสียเลยเสียออกไม่ได้ล้อมเสีย
เอาเสีย
มันขาวอะพี่อยากอ่านพี่อ่านไม่ได้อะ
เสียไม่เต้น
เดี๋ยวเสียมาใหม่
เต้นเนี่ย
เดี๋ยวเสียมาใหม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ได้ดีๆไหม